หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่า ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ หลายคนคงจะรู้แล้ว แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ ว่าแต่ละคำหมายถึงช่วงเวลาไหน คลิปนี้กระผมจะพามารู้จักแบบเข้าใจง่ายๆ ทศวรรษหมายถึงระยะเวลา สิบ ปี มาจากคำว่า ทศ แปลว่า สิบ วัตแปลว่าปี หนึ่ง ทศวรรษเท่ากับ สิบ ปี สอง ทศวรรษเท่ากับ ยี่สิบ ปี สี่ ทศวรรษเท่ากับ สี่สิบ ปี หก ทศวรรษเท่ากับ หกสิบ ปี สิบ ทศวรรษเท่ากับ หนึ่งร้อย ปี หนึ่งร้อย ปีเท่ากับ หนึ่ง ศตวรรษ ศตวรรษหมายถึง หนึ่งร้อย ปี คำว่า สตะ แปลว่าร้อย และ วัตหมายถึงปี หนึ่ง ศตวรรษเท่ากับ หนึ่งร้อย ปี สอง ศตวรรษเท่ากับ สองร้อย ปี สี่ ศตวรรษเท่ากับ สี่ร้อย ปี แปด ศตวรรษเท่ากับ แปดร้อย ปี สิบ ศตวรรษเท่ากับ หนึ่งพัน ปี หนึ่งพัน ปีเท่ากับ หนึ่ง สหัสวรรษ สหัสวรรษหมายถึง หนึ่งพัน ปี คำว่า สหัส แปลว่าพัน และ วัตแปลว่าปี หนึ่ง สหัสวรรษเท่ากับ หนึ่งพัน ปี ห้า สหัสวรรษเท่ากับ ห้าพัน ปี เจ็ด สหัสวรรษเท่ากับ เจ็ดพัน ปี สิบ สหัสวรรษเท่ากับ หนึ่งหมื่น ปี และยังมีอีกหนึ่งการนับที่เราคุ้นเคย คือ รอบนักษัตร หนึ่งรอบนักษัตรเท่ากับ สิบสอง ปี ได้จากปีนักษัตร สิบสอง ราศี ได้แก่ ชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ และกุล ครบหนึ่งรอบเท่ากับ สิบสอง ปี สอง รอบเท่ากับ ยี่สิบสี่ ปี สาม รอบเท่ากับ สามสิบหก ปี สี่ รอบเท่ากับ สี่สิบแปด ปี ห้า รอบเท่ากับ หกสิบ ปี สรุป สิบ ปีเท่ากับ หนึ่ง ทศวรรษ หนึ่งร้อย ปีเท่ากับ หนึ่ง ศตวรรษ หนึ่งพัน ปีเท่ากับ หนึ่ง สหัสวรรษ สิบสอง ปีเท่ากับ หนึ่ง รอบนักษัตร ห้ารอบเท่ากับ หกสิบ ปี ไม่ว่าจะ สิบ ปี ร้อยปี พันปี หรือหมื่นปี เวลายังคงหมุนไปไม่หยุด แต่ทุกช่วงเวลานั้น ยังคงทิ้งร่องรอยของเรื่องราวมนุษย์ และคุณงามความดี ไว้ในประวัติศาสตร์ ให้คนเล่าขานอยู่เสมอ ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ